อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์คือพระเจ้าที่ประทานโองการแก่มนุษย์ เพื่อเตือนให้มนุษย์สนใจในพระดำรัสของพระองค์ อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาต่ออายาตทั้งหลายของเรานั้น ที่เมื่อพวกเขาถูกเตือนให้รำลึกถึงอายาต พวกเขา วงเล็บเปิด ก็จะ วงเล็บปิด ก้มลงสุญูด และสดุดีสรรเสริญแด่พระเจ้าของพวกเขา โดยที่พวกเขาไม่หยิ่งผยอง อัสซัจดะฮ์ ซูเราะฮฺที่ 32 อายะห์ที่ 15 จงรำลึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ และจงสดุดีต่อพระองค์ให้มากๆ เมื่อได้ยินเสียงอัลกุรอาน จงนิ่งและฟังด้วยความนอบน้อม